เอาดาบแล้วบันทึกไว้แหละขึ้นรถบัสไปน้ำรถบัสมึงตูจะไปที่หลัง เออมึงไปท้ายเลยตูไปท้ายบ่ทันดอกตูเก็บของ แบดพ่อ โอ้ฝนจะตกเด้อ ฝนตกแท้ๆอุ้ยปีหลายคนคู่ปีเลย ปีนี้หลายคัก ปีนี้หลายเป็นประวัติศาสตร์เลย
อยู่แต่ว่าท่านเด็ก
เอาดิเอาตอนนี้ขับรถบัสบ่ รถบัสบ่ ให้บักไล่ เดี๋ยวแบตอีไลไปน้ำตอนนี้ตูบ่ทันดิมึงไปทายผุ่นเลยโลดกับตานีโลดกับรถบัสเลยไฟแบตเตอรี่พ่อบ่เดี๋ยวเช้าทายทอดสดไป นะ เอาดาบแล้วบันทึกไว้แหละขึ้นรถบัสไปน้ำรถบัสมึงตูจะไปที่หลัง เออมึงไปทายเลยตูไปทายบ่ทันดอกตูเก็บของ แบตพ่อ โอ้ฝนจะตกเด้อ ฝนตกแท้ๆอุ้ยปีหลายคนคู่ปีเลย ปีนี้หลายคัก ปีนี้หลายเป็นประวัติศาสตร์เลย
อยู่แต่ว่าท่านเด็ก
เอาดิเอาตอนนี้ขับรถบัสบ่ รถบัสบ่ ให้บักไล่ เดี๋ยวแบตอีไลไปน้ำตอนนี้ตูบ่ทันดิมึงไปทายผุ่นเลยโลดกับตานีโลดกับรถบัสเลยไฟแบตเตอรี่พ่อบ่เดี๋ยวเช้าทายทอดสดไป นะ เอาดาบแล้วบันทึกไว้แหละขึ้นรถบัสไปน้ำรถบัสมึงตูจะไปที่หลัง เออมึงไปทายเลยตูไปทายบ่ทันดอกตูเก็บของ แบตพ่อ โอ้ฝนจะตกเด้อ ฝนตกแท้ๆอุ้ยปีหลายคนคู่ปีเลย ปีนี้หลายคัก ปีนี้หลายเป็นประวัติศาสตร์เลย
อยู่แต่ว่าท่านเด็ก
เอาดิเอาตอนนี้ขับรถบัสบ่ รถบัสบ่ ให้บักไล่ เดี๋ยวแบตอีไลไปน้ำตอนนี้ตูบ่ทันดิมึงไปทายผุ่นเลยโลดกับตานีโลดกับรถบัสเลยไฟแบตเตอรี่พ่อบ่เดี๋ยว